SME หรือผู้ประกอบการท่านไหนที่มี LINE Official Account แล้วเนี่ยมีผู้ติดตามน้อยอยู่ หรือใครเพิ่งเปิดใหม่แล้วอยากได้ผู้ติดตามเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมี 5 คีย์สำคัญนะคะ ที่เราจะใช้ LINE Ads นะคะ มาช่วยเพิ่มผู้ติดตามของ LINE OA ของเราให้มีเพื่อนเยอะมากขึ้น เพราะว่าเพื่อนเนี่ยมาพร้อมยอดขายถูกไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะว่า 5 คีย์สำคัญมีอะไรกันบ้าง จุดแข็งข้อแรกของ LINE Ads เลยนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเลือกยิงไปยังกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำและลึกมากๆได้ถึง 222 กลุ่มเป้าหมายเลยค่ะแต่ว่าทุกท่านนะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ตรงกับธุรกิจของเรามากที่สุดนะคะ ก็จะยิ่งทำให้โฆษณาของเราแม่นยำและมีราคาถูกค่ะ คีย์ข้อที่ 2 นะคะ มี user ที่ใช้ LINE นะคะถึง 56 ล้านคนเลยค่ะ ในเมื่อลูกค้าเราอยู่ที่นี่แล้วนะคะทำไมเราจะไม่เอาแบรนด์ของเรานะคะ มาสื่อสารหรือสร้างโอกาสใหม่ๆ เพิ่มลูกค้าใหม่เข้ามาค่ะ 3. ใช้ LINE Ads เป็นตัวช่วยหาลูกค้าใหม่บน LINE นะคะ และก็โยนลูกค้าเข้ามาที่ LINE OA หลังจากนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เขาเพิ่มเข้ามาค่ะ เรายังสามารถส่งโปรดีๆ โปรโมชั่น หรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราอยากจะสื่อสารไปให้ลูกค้าผ่าน broadcast ได้แบบง่ายๆ 4. ไม่ต้องเป็นแบรนด์ดังก็ขายได้ ลูกค้าคลิก ad แล้วก็ add เข้ามาคุยกับเราเพิ่มเพื่อนกับเรานะคะ และแชทคุยเลย 5. อันนี้คิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าเขาไม่มีงบขั้นต่ำนะคะ ตั้งแต่ 0.01 บาทสามารถเริ่มยิงได้เลยแบบง่าย ๆ ใครยังไม่ได้เริ่มยิงโฆษณา LINE Ads แบบเพิ่มเพื่อน แนะนำให้ลองได้เลยนะคะ พอเริ่มง่ายต้นทุนถูกมาก ๆ และที่สำคัญนะคะ ยิงครั้งเดียวลูกค้าจะอยู่กับเราไปได้นาน ๆ เลยนะคะ